สวัสดีค่ะพบกับเราช่อง Annieee Studio กันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาสปอยซีรี่ย์เกาหลีเรื่อง Big Mouth ใน EP ที่ 2 กันแล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ จากตอนที่แล้วที่พระเอกรถคว่ำจึงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ระหว่างนั้นก็ฝันถึงเรื่องราวในอดีต พระเอกเป็นนักกรีฑาส่วนนางเอกเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของโรงเรียน ในตอนแข่งไม้ของพระเอกหักกลางอากาศ แล้วตกลงมาที่เบาะเขานั้นเป็นคนดวงกุดแต่ก็ยังมีนางเอกอยู่ข้างๆตลอด ในฝันนางเอกเดินเข้ามาและบอกพระเอกว่าเราหย่ากันเถอะทำเอาพระเอกสะดุ้งตื่น และพบว่าเมียรักและพ่อตาคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง พระเอกนึกขึ้นได้ว่ามีนัดกับอัยการโจและถามหาโทรศัพท์ของตัวเอง ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ เผยให้เห็นว่าใครบางคนเก็บโทรศัพท์และหลักฐานกล้องหน้ารถไปแล้ว แถมรถพระเอกก็ถูกทำลายเรียบร้อย พระเอกเตรียมตัวออกจากโรงพยาบาล เพื่อจะไปตามหารถ แต่ในตอนนั้นตำรวจบุกเข้ามาในห้อง พระเอกโดนจับข้อหาเสพสารเสพติด และผลเลือดก็เป็นบวก พระเอกปฏิเสธทันที นางเอกและพ่อตาก็พยายามช่วยสุดฤทธิ์แต่ก็ไม่เป็นผล พระเอกโดนรวบขึ้นรถไป นางเอกบอกพระเอกว่าให้ตั้งสติเข้าไว้ เธอเชื่อใจในตัวเขาจงมั่นใจและอดทนไว้ เมื่อพระเอกโดนขังอยู่ตามลำพัง เขาได้คิดทบทวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น และคิดได้ว่าอาจจะเป็นกงจีฮุนที่ทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพนี้ พระเอกบอกตำรวจว่าขอเจอนายก เขารู้ตัวคนที่ยัดยาให้ตัวเองแล้ว เมื่ออยู่กับนายกตามลำพัง พระเอกบอกว่าต้องเป็นฝีมือกงจีฮุนแน่นอน มันคงพยายามทำลายหลักฐานคลิปหน้ารถทำให้นายกโกรธที่พระเอกแอบไปเจอกงจีฮุนลับหลังเขา นายกถามว่าในคลิปนั้นบอกชัดเจนไหมว่ากงจีฮุนเป็นฆาตกร แต่ในคลิปไม่มีใครเอ่ยชื่อกงจีฮุนเลย พูดถึงแต่เรื่องงานวิจัยบางอย่าง พระเอกขอร้องให้นายกช่วยให้เขาออกไปจากที่นี่ก่อน แล้วเขาจะตามสืบเรื่องงานวิจัยให้ แต่นายกที่กำลังโกรธอยู่ก็พูดกับพระเอกไปว่าไปขอกงจีฮุนน่าจะเร็วกว่านะ แล้วก็เดินหนีออกมาทำเอาพระเอกหน้าแห้งไปเลย ทางสำนักงานทนายของพระเอกก็เกิดเรื่องขึ้น ตำรวจบุกค้นพร้อมหมายศาลและได้เจอกับทองคำและเงินจำนวนมาก ซ่อนอยู่ในผนังและฝ้าของที่นั่นทำเอาพ่อตาถึงกับอึ้งตาค้างว่าเงินพวกนี้มันมาจากไหน ต่อมาพระเอกโดนส่งตัวเข้าเรือนจำกูชอน คุกที่แย่ที่สุดในเกาหลี เป็นแหล่งรวมมนุษย์ที่เลวบรมเท่านั้น ไม่มีสิทธิมนุษยชนอะไรทั้งสิ้น เปรียบได้กับนรกก็ไม่ผิดแต่ใดๆแล้วก็ยังมีพวกที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษทำให้ที่นี่ยิ่งโสมมเข้าไปใหญ่ เพราะมีแต่เรื่องทุจริตสารพัด ผู้คุมนำตัวพระเอกไปที่ห้องห้องหนึ่ง นักโทษนับ10คนรวมถึง3นรกก็อยู่ด้วยเผยให้รู้ว่าพวกมันรู้ว่าพระเอกไปแบล็กเมลกงจีฮุนเพื่อจะเอาเงินเลยวางยาเพื่อแก้แค้นพระเอกจากนั้นลูกกระจอกรุมกระทืบพระเอกอย่างบ้าคลั่งและเตรียมฆ่าพระเอกด้วยการแขวนคอเป็นเวลาเดียวกันในงานเลี้ยงเปิดมูลนิธินูรีนานุมที่เป็นนโยบายหาเสียงของนายกที่มีเมียคอยผลักดันกงจีฮุนและเมียของเขาก็อยู่ในงานด้วยเขาพูดขึ้นมาว่าคนมันส้มหล่นได้เจอผู้มีพระคุณนายกชเวโดฮาไม่มีวันอยู่ในระดับเดียวกับพวกเราอยู่แล้วเป็นเพราะจีฮูเมียนายกนั่นแหละเขาถึงยอมช่วยเรื่องเงินบริจาคเพราะถ้ามีเงินเยอะขนาดนั้นมาที่บ้านเขาก็เป็นนายกได้จีฮูยิ้มเยาะแซะขึ้นมาว่าก็จริงน่าจะลองสลับตำแหน่งหมากับเจ้าของดูนะหมาฉลาดเป็นกรดแต่เจ้าของนี่ดูก็รู้ว่าไม่ทำเอากงจีฮุนหน้าเหวอจีฮูพูดต่ออีกว่าที่ประธานกงจีฮุนขับรถชนคนตายแล้วหนีเมื่อปีที่แล้วท่านนายกเขาก็จัดการให้นี่เมียจีฮุนเลยขัดขึ้นมาอย่ามาอวดหน่อยเลยเรื่องแค่นั้นเธอก็จัดการได้จีฮูเลยบอกนี่ยังคิดว่าเขาแค่เมาแล้วขับอยู่อีกเหรอถ้าเขาไม่ได้เมาเหล้าแต่เมาอย่างอื่นล่ะทำเอาคนในวงหน้าเหวอด้วยความสงสัยกงจีฮุนเลยรีบตัดบทเปลี่ยนเรื่องแต่จีฮูก็ยังไม่หยุดแค่นั้นเธอเผาจีฮุนต่อว่าได้ข่าวว่าโดนบิ๊กเมาส์โกงเงินทุนลาลาแคปิตอลไปนี่ทำเอาเมียกงจีฮุนเริ่มหัวร้อนว่าผัวไม่เคยบอกเรื่องนี้เลยแต่ในตอนนั้นก็มีข่าวออกทีวีว่านักต้มตุ๋นบิ๊กเมาส์ชื่อดังถูกจับกุมแล้วตำรวจแถลงข่าวว่าเป็นพระเอกทั้งยังพบเงินสด 5,000 ล้านวอนยามูลค่ากว่าหมื่นล้านบัญชีการพนันผิดกฎหมายและโทรศัพท์ที่ใช้แล้วทิ้งจำนวนมากและได้ซ่อนเงิน 140,000 ล้านวอนจากคดีลาลาแคปิตอลทางฝั่งพระเอกที่กำลังจะถูกแขวนคอพยายามร้องขอชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผลพวกนั้นเตะเก้าอี้ล้มทำให้พระเอกโดนแขวนและแน่นิ่งไปในที่สุดทุกสายตาจับจ้องไปที่พระเอกโดยไร้ความปราณีโหดเหี้ยมกันเสียจริงในตอนนั้นกงจีฮุนโทรหาพัสดีของเรือนจำที่กำลังดูพระเอกโดนแขวนคอผ่านกล้องวงจรปิดจีฮุนบอกพัสดีด้วยความหัวร้อนว่าให้ไว้ชีวิตพระเอกเพราะพระเอกคือบิ๊กเมาส์คนที่โกงเงินลาลาแคปิตอลไปต้องเอาเงินคืนมาให้ได้ก่อนพัสดีมาพร้อมกับทีมแพทย์และเจอกับแก๊งนรกแตกหน้าห้องเมื่อรู้ว่าพระเอกคือบิ๊กเมาส์ทุกคนก็หน้าเหวอไปตามๆกันทีมแพทย์พยายามปั๊มหัวใจของพระเอกที่แน่นิ่งไปแล้วจนสุดท้ายพระเอกก็ฟื้นขึ้นมาทางฝั่งนางเอกและทนายคิมมาขอเข้าพบพระเอกที่เรือนจำแต่ผู้คุมกลับบอกว่าพระเอกปฏิเสธการเข้าพบนางเอกเลยจำใจยอมกลับเธอได้แต่สงสัยว่ามันมีอะไรแปลกๆทำไมพระเอกถึงไม่ยอมออกมาเจอเธอแถมยังถูกส่งตัวเข้าเรือนจำเร็วเกินไปมากๆในตอนนั้นพอโทรหาทนายคิมเพื่อบอกว่ามีข่าวออกมาว่าพระเอกคือบิ๊กเมาส์มีนักข่าวมาออกันที่หน้าบ้านเต็มไปหมดและอย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับนางเอกเพราะกลัวว่าเธอจะตกใจเอาแต่ก็ไม่ทันซะแล้วนางเอกเห็นข่าวในมือถือเรียบร้อยและคิดอะไรบางอย่างได้เป็นเวลาเดียวกันที่พระเอกถูกนำตัวไปปล่อยในห้องพักของเขาและได้เห็นนางเอกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า สามีฉันไม่ใช่บิ๊กเมาส์มันไม่ยุติธรรมเลยสามีฉันคือเหยื่อถ้าจำเป็นต่อการสืบสวนฉันก็ยินดีเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหวังว่าอัยการจะเปิดโปงคนที่มันทำเรื่องชั่วช้าแบบนี้ได้ฉันมีอะไรจะบอกสามีด้วยค่ะขอพูดได้ไหมที่รักวันนี้ฉันไปเยี่ยมที่รักแล้วแต่เข้าไปไม่ได้เราจะสู้จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าที่รักไม่ผิดเพราะงั้นอย่าลืมนะว่าตัวเองยังมีครอบครัวอยู่แล้วก็ถ้าไม่ยอมออกมาเจอกันอีกฉันไม่ปล่อยไว้แน่เข้าใจไหมพักชางโฮทำให้พระเอกร้องไห้ออกมาด้วยความสิ้นหวังต่อมาพระเอกถูกนำตัวไปสอบสวนพระเอกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยโดนเข้าเครื่องจับเท็จก็ยังปฏิเสธทุกคำถามแต่พอถึงคำถามที่ถามว่าตัวเองใช่บิ๊กเมาส์หรือเปล่าพระเอกกลับเขวใจเต้นแรงขึ้นมาพระเอกพยายามขัดขืนว่ามันไม่สามารถเอาไปใช้ในคดีได้มาทำแบบนี้กับเขาทำไมนู่นนี่นั่นแต่อัยการก็บอกพระเอกว่าอย่าดึงดันเลยถ้าใจเต้นแรงขึ้นมาไม่น่าจะส่งผลดีกับนายนะทำให้พระเอกต้องจำใจยอมซึ่งในตอนนี้ก็มีนายกที่แอบสังเกตการอยู่ด้วยจากนั้นพระเอกถูกส่งตัวกลับเรือนจำระหว่างทางก็เห็นข่าวของตัวเองโชว์หราอยู่หน้าจอตึกใหญ่หวนให้นึกถึงสิ่งที่เขาเคยบอกกับนางเอกว่าอีกไม่นานเขาจะได้เป็นทนายชื่อดังและออกทีวีแต่ก็คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะดังขึ้นมาในสภาพแบบนี้เมื่อถึงเรือนจำพระเอกก็ได้เจอกับแก๊งสามนรกพวกนั้นคิดว่าพระเอกคือบิ๊กเมาส์ส่วนพระเอกก็คิดว่าพวกนั้นใส่ร้ายตัวเองและเอาเงินไปแล้วด้วยความหัวร้อนพระเอกถุยน้ำลายใส่จนทะเลาะกันใหญ่โตแต่ก็มีผู้คุมมาแยกออกไปทำให้ด็อกเตอร์ฮันและอีดูกึนเชื่อว่าพระเอกคงไม่ใช่บิ๊กเมาส์จริงๆนั่นแหละแต่จองแชบงก็แย้งขึ้นมาว่าเขาเริ่มจะเชื่อแล้วว่าพระเอกคือบิ๊กเมาส์เพราะพระเอกพูดแค่ไม่กี่คำคนอื่นก็เชื่อกันหมดแล้วว่าพระเอกไม่ใช่บิ๊กเมาส์จากนั้นพระเอกก็เข้าห้องพักเด็กหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาทักทายเพราะคิดว่าพระเอกคือบิ๊กเมาส์เขาบอกพระเอกว่าเขานั้นเป็นติ่งบิ๊กเมาส์แถมยังมีรอยสักหนูอยู่ที่แขนฉายาของเขาคือเจอรี่ที่มาจากทอมแอนเจอรี่นั่นเองและถึงแม้พระเอกจะปฏิเสธเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมฟังเลยลุงหัวหน้าห้องก็ขอวันเกิดพระเอกเพื่อจะดูดวงให้แต่พระเอกกลับบอกว่าไม่ดูก็รู้เขามันพวกอายุยืนแต่โคตรอับโชคภาพตัดไปทางฝั่งสามนรกและกงจีฮุนได้ปรึกษากันเรื่องพระเอกสามคนนั้นต้องการฆ่าพระเอกทิ้งเพราะต้องการทำลายหลักฐานทั้งหมดแต่กงจีฮุนกลับค้านเพราะยังไม่รู้แน่ชัดว่าพระเอกใช่บิ๊กเมาส์หรือเปล่าเงินของเขาจะต้องไม่สูญเปล่าเขาต้องเช็คให้แน่ใจก่อนพัสดีที่แอบดูอยู่จากกล้องวงจรปิดได้แต่คิดน่าสนใจแฮะฝ่ายหนึ่งต้องฆ่าถึงจะรอดแต่อีกฝ่ายฆ่าไม่ได้เพราะเงินค้ำคอจากนั้นกงจีฮุนได้นัดเจอกับอัยการชเว คุยกันถึงเรื่องบิ๊กเมาส์มีสายสืบนิรนามของอัยการเป็นคนจับบิ๊กเมาส์ได้แต่ก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าบิ๊กเมาส์ใช่พระเอกจริงๆหรือเปล่าอัยการสัญญากับกงจีฮุนว่าจะสืบมาให้ได้เร็วที่สุดและจะเอาเงินแสนล้านวอนกลับมาคืนให้แต่หลังจากแยกตัวออกมาอัยการมุ่งตรงไปที่รถซึ่งก็มีนายกนั่งรออยู่อัยการมอบสมุดพ่อค้ายาให้นายกลูกค้าของบิ๊กเมาส์แต่ละคนระดับ VIP ทั้งนั้นนายกถามอัยการว่าได้ถ่ายเอกสารไว้หรือเปล่าอัยการเลยบอกว่าไม่ได้ถ่ายก็นายกสั่งไว้นี่และที่นายกทำถึงขนาดนี้เพราะต้องการจะสยบกงจีฮุนและสามนรกนั่นที่คอยดูถูกเหยียดหยามเขามาตลอดเพราะแค่ทำให้เขาได้เป็นนายกนายกบอกอัยการว่าอย่าหักหลังเขาเชียวนะและอัยการก็ตอบว่านายกคือคนเดียวที่จะปูพรมแดงให้กับเขาภาพตัดมาที่ฝั่งนางเอกพ่อตาและทนายคิมประชุมกันเรื่องพระเอกพนักงานสาวที่ให้แก้วน้ำพระเอกในวันเกิดเหตุตอนนี้ได้หายต่อมไปแล้วทำให้คิดได้เลยว่าเธอวางยาพระเอกจริงๆและต้องสืบให้ได้ว่างานวิจัยของศาสตราจารย์ซอคืออะไรกันแน่ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าพ่อกับทนายคิมไม่เห็นด้วยที่นางเอกจะเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้เพราะมันอันตรายเกินไปแต่นางเอกก็ไม่ฟังเลยสักนิดทางฝั่งเรือนจำมีข่าวลือสะพัดไปทั่วเกี่ยวกับพระเอกว่าเป็นบิ๊กเมาส์จริงหรือเปล่ามีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อบางก็ว่าบิ๊กเมาส์เป็นชายกำยำมีรอยสักหนูยักษ์อยู่ที่หลังบางก็ว่าเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ได้ใจแต่ก็โหดได้โลถึงไม่มีใครจับเธอได้สักทีลือไปถึงประธานยังว่าบิ๊กเมาส์เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับมาเฟียรัสเซียถ้าทำให้พระเอกไม่พอใจขึ้นมามีหวังได้ลาโลกแน่นางฟังคนนั้นคนนี้พูดไปมาทำให้ประธานยังเริ่มหงุดหงิดตรงเข้าไปหาเรื่องพระเอกดึงถาดข้าวทิ้งต่อยพระเอกจนตาปูดและบอกพระเอกว่าจะเป็นบิ๊กเมาส์ก็เป็นไปแต่อย่ามากร่างกับเขาโดยที่พระเอกขัดขืนอะไรไม่ได้เลยเป็นเวลาเดียวกันที่พัสดีนั่งดูเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านกล้องวงจรปิดพัสดีนำอาหารสุดหรูมากมายมาให้พระเอกกินทำทีเป็นพูดดีด้วยแถมยังนามสกุลพักเหมือนกันอีกทำให้พระเอกเริ่มสบายใจกินอาหารบนโต๊ะอย่างอร่อยอร่อยจากนั้นพัสดีถามพระเอกว่าเป็นบิ๊กเมาส์หรือเปล่าบอกเขามาได้เลยรู้กันแค่สองคนเท่านั้นพระเอกบอกไปว่าไม่ใช่ทำให้พัสดีหน้าเปลี่ยนทันทีตบพระเอกอย่างแรงแล้วสั่งขังเดี่ยว5วันพระเอกทำได้แค่นอนร้องไห้อยู่ในห้องขังแล้วก็คิดถึงเรื่องราวในอดีตในวันฝนตกภายในห้องมีน้ำรั่วเต็มไปหมดเพราะห้องด้านบนไม่ยอมซ่อมรอยรั่วนางเอกบุกไปหาเพื่อเคลียร์กับเจ้าของห้องพบว่าเป็นเด็กวัยรุ่นชาย3คนพอทวงเงินไปพวกนั้นก็ไม่ยอมจ่ายจนมีปากเสียงทะเลาะต่อยตีกันจังหวะชุลมุนนางเอกใช้ถังดับเพลิงฉีดไปทั่วทั้งห้องจนสุดท้ายพวกนั้นก็ยอมจ่ายเงินค่าซ่อมให้พระเอกนางเอกและพ่อตาเลยสังสรรค์เลี้ยงฉลองความสำเร็จด้วยเบียร์และไก่กันอย่างอร่อยอร่อยแล้วถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึกเพราะสภาพแต่ละคนนั้นดูไม่ได้เลยนางเอกนั่งดูรูปถ่ายรูปนั้นแล้วก็ร้องไห้ออกมาและคิดว่าเธอจะต้องช่วยพระเอกออกมาให้ได้เช้าวันต่อมา นางเอกไปสัมภาษณ์งานที่โรงพยาบาลกูชอนเผยให้รู้ว่าจีฮูเมียนายกเป็นผอ.อยู่ที่นั่นในระหว่างที่สัมภาษณ์จีฮูถามนางเอกว่าทำไมถึงอยากมาทำงานที่นี่นางเอกบอกว่าเห็นเขาว่ากันว่าโรงอาหารที่นี่ทำอาหารอร่อยจีฮูเลยให้นางเอกผ่านการสัมภาษณ์ต่อมาทนายคิมไปเยี่ยมพระเอกที่เรือนจำเพื่อบอกเรื่องนางเอกว่าเธอย้ายงานไปที่โรงพยาบาลกูชอนเพราะจะสืบเรื่องงานวิจัยของศาสตราจารย์ซอและอีกไม่นาน3คนนั้นก็จะถูกปล่อยตัวอัยการตัดสินแล้วว่าพระเอกคือบิ๊กเมาส์พระเอกจะต้องถูกดำเนินคดีส่วนนายกก็ติดต่อไม่ได้เลยเพราะคงคิดว่าพระเอกคือบิ๊กเมาส์เลยไม่อยากเกี่ยวข้องพระเอกขอร้องให้ทนายคิมช่วยคุยกับนางเอกว่าอย่าเอาตัวเองมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยแต่ก็รู้อยู่แล้วว่านางเอกไม่ยอมแน่พระเอกเลยบอกให้ทนายคิมช่วยร่างเอกสารหย่าแทนเขาทีเพราะถ้าพระเอกถูกตัดสินติดคุกขึ้นมาจริงๆนางเอกอาจจะต้องเดือดร้อนจากพวกทวงหนี้ไหนจะพวกที่ทำให้พระเอกต้องตกอยู่ในสภาพนี้อีกเมื่อพระเอกอยู่ตามลำพังหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีตพระเอกเคยบอกเลิกนางเอกเพราะรู้สึกผิดหวังในตัวเองที่สอบทนายไม่ติดสักทีไม่อยากให้นางเอกต้องมาคบกับคนไม่มีอนาคตแบบเขาแต่นางเอกก็ไม่เคยคิดที่จะเลิกกับพระเอกเลยเธอบอกพระเอกว่าให้เอาเงินของเธอไปเรียนโรงเรียนกฎหมายแต่พระเอกไม่อยากทำแบบนั้นเขาไม่อยากเอาเงินแฟนที่หามาจากการทำพาร์ทไทม์อย่างเหน็ดเหนื่อยไปใช้นางเอกเลยบอกว่าถ้าไม่อยากใช้เงินแฟนก็แต่งงานกันซะสิทำเอาพระเอกไปไม่เป็นเดินหนีดุ่มๆไปเลยแต่หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เป็นทนายสมใจหวังและมีสำนักงานเป็นของตัวเองเขานั้นได้ทำประกันชีวิตไว้และยกผลประโยชน์ทั้งหมดให้แก่นางเอกแล้วก็ขอเธอแต่งงานลาออกจากโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเธอไปทั้งชีวิตเองพระเอกได้แต่นั่งคิดฉันปล่อยเธอไปแล้วมีโฮตอนนี้ก็เหลือแค่สิ่งเดียวที่ฉันทำได้ด้วยตัวเองคือเปิดโปงความผิดของพวกมันในจดหมายลาตายและใช้ความตายพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยความสิ้นหวังพระเอกร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดจากนั้นพระเอกเขียนจดหมายลาตายให้นางเอกเหม่อลอยคิดอะไรบางอย่างลุงหมอดูทักพระเอกว่าอย่าคิดจะฆ่าตัวตายเลยโง่เฮงพระเอกเป็นพวกอายุยืนยังไงก็ไม่ตายเดี๋ยวจะพิการเอาเปล่าๆคนอาภัพแบบนี้มีเยอะแยะแต่ทำไงได้ล่ะไม่ได้เกิดมาเพราะอยากเกิดนี่ก็ต้องใช้ชีวิตไปตามนั้นแหละเมื่อลุงแยกออกไปสายตานับร้อยจับจ้องเข้ามาทำให้พระเอกคิดอะไรบางอย่างได้ที่นี่มีฆาตกรเต็มไปหมดไม่จำเป็นต้องฆ่าตัวตายก็ได้นี่ต่อมาพระเอกไปกินข้าวที่โรงอาหารเจอรี่บอกว่าประธานยังเป็นหัวหน้าแก๊งลูกโซ่เหี้ยมโหดฆ่าคนได้โดยไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อฟังจบพระเอกตรงไปที่โต๊ะพร้อมถาดอาหารท้าทายให้ฆ่าเขาซะพระเอกราดข้าวลงบนหัวประธานยังและฟาดตามแบบไม่ยั้งทำให้ประธานยังทนไม่ไหวกะจะฉีกพระเอกเป็น ชิ้นๆฆ่าให้ตายในวันนี้เลยแต่ทันใดนั้นพระเอกต่อยประธานยางเข้าไปเพียงหมัดเดียวทำเอาสลบไปเลยในทันทีพระเอกได้แต่คิดว่าเขาไม่เคยต่อยใครมาก่อนเลยไม่รู้ว่าหมัดตัวเองจะหนักขนาดนี้ซึ่งพระเอกก็ยังไม่ละความพยายามที่จะตายเป้าหมายใหม่ของเขาคือนักโทษรอประหารฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นไซโคพาธฆ่ามาแล้วกว่า9ศพแถมล่าสุดเพิ่งจะฟิวขาดกัดหูเพื่อนร่วมห้องไปเคี้ยวเล่นเป็นหมากฝรั่งกันเลยทีเดียวพระเอกพุ่งตรงเข้าไปหาเรื่องด่าว่าพอคลอดแกแล้วแม่ได้กินซุปสาหร่ายไหมกินต้มยำกุ้งหรือเปล่าหรือซุปเลือดวัวแล้วท้าทายให้ใช้มีดฆ่าตัวเองแต่ไซโคพาธก็ดึงมือออกพระเอกเลยต้องเล่นใหญ่กว่าเดิมตบไซโคพาธแบบไม่ยั้งแล้วก็ด่าว่าฆ่าครบ10แล้วเอาไปอวดแม่แกสิทันใดนั้นมีดในมือก็หลุดร่วงลงไปทันทีไซโคพาธร้องไห้เรียกหาแม่ทำเอาพระเอกงงได้แต่คิดในใจว่าไม่น่าพูดเรื่องแม่กับไอ้ไซโคพาธนี่เลยแล้วก็เข้าไปขอโทษด้วยความรู้สึกผิดหลังจากเหตุการณ์งงๆนั้นข่าวลือสะพัดไปทั่วหลายๆคนเกิดความเกรงกลัวพระเอกขึ้นมาทำให้ชีวิตพระเอกดีขึ้นแบบ 300% หลายคนให้ความเคารพอาหารการกินก็ดีขึ้นทำให้เจอรี่และเพื่อนร่วมห้องได้อานิสงส์ไปด้วยในระหว่างกินข้าวเจอรี่ก็พูดถึงเรื่องนักโทษแหกคุกที่พยายามหนีเลยโดนยิงตายทำให้พระเอกชะงักขึ้นมาในทันทีและคิดแผนใหม่ได้ฆาตกรที่โหดเหี้ยมที่สุดในเรือนจำนี้จะเป็นใครไปได้ถ้าไม่ใช่พัสดีในคืนนั้นพระเอกแหกคุกออกมาพัสดีที่ดูกล้องอยู่แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครสั่งยิงคนแหกคุกพระเอกหนีออกมาจนถึงลานกว้างเหล่าผู้คุมนับสิบก็กรูกันเข้ามาพระเอกท้าทายให้ผู้คุมยิงเขาซะในตอนนั้นผู้คุมบนหอคอยตั้งท่าเตรียมยิงพระเอกแล้วและ Big Mouth EP 2 ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ